สวัสดีครับท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศในสวนกล้วยที่ประเทศอิสราเอลครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวนกล้วยที่ คิวบูธผมทำงานอยู่นะครับคิวบูธผมก็จะมีทั้งหมด ทั้งกล้วยแล้วก็ไก่แล้วก็อะโวคาโดนะครับ แต่ว่าอะโวคาโดเนี่ยจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในสวนกล้วย วันนี้วันหยุดครับก็เลยมีเวลาว่างมาถ่ายให้พวกเราดู อันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ประเทศอิสราเอลครับ ใหญ่มากเลยครับ แต่ว่าที่ประเทศอิสราเอลเนี่ย ต้นกล้วยนะครับเขาจะเอาไว้ประมาณแค่ 10 ถึง 12 หวีนะครับสำหรับที่เครือใหญ่ ๆ จะไม่ให้มากไปกว่านี้นะเพราะว่ามันจะลักษณะเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆกับแย่งสารอาหารกันนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นกล้วยที่ยังไม่เต็มที่นะครับ ก็มาถ่ายพวกเราชม ยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในการตัดนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในสวนกล้วย ที่อิสราเอลเขาก็จะห่อถุงครับ ห่อถุงไว้แบบนี้นะสีฟ้าอันนี้กล้วยใหญ่เลยครับ ตอนนี้ก็จะมี อีกอย่างหนึ่งที่ให้พวกเราได้ชมก็คือ กล้วยเขาจะ mark สีไว้นะครับ อันนี้จะเป็นริบบิ้นสีเหลืองแล้วก็ เชือกสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้น่าจะตัดกล้วยอยู่ที่สีน้ำเงินครับ มันก็จะคล้ายๆ ลักษณะก็คือเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ อย่างถ้าเปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบเหมือน เด็กป.1 สีเหลือง เด็กป.3ป.2 สีแดงสีอะไรอย่างนี้ครับ ก็คือคนละสีกันคนละปคนละชั้น ทีนี้กล้วยที่เหมาะสำหรับในการตัดก็คือจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินนี่ครับเครือนี้นะครับ สีน้ำเงินก็จะเต็มมากเลยครับ เต็มนะครับ ทีนี้ลักษณะการดูกล้วยก็คือว่า ถ้ามันพอดีตัดก็คือว่าจะไม่มีเหลี่ยมตรงนี้ครับ อีกสักหน่อยประมาณสัก2-3สัปดาห์ก็จะได้ตัดแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะพอดีนะครับ ไม่มีเหลี่ยมก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ก็จะเริ่มตัดเป็นกล้วยสีเขียวก็จริงครับ แต่ว่า เขาจะเอาไปบ่มหรือว่าคัดส่งโรงงานอีกทีนึงนะครับ ด้วยการบ่มแก๊ส บ่มแก๊สหรือว่าบ่มเย็นนะครับ นี่ครับ ก็จะตัดลูกประมาณนี้หนึ่งเครือ เขาจะตัดปีออกนะครับ ข้างล่างเขาจะตัดปีออกเลย เขาเรียกว่าการแต่งกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พวกเราชมกัน ก็หนึ่งเขาเรียกว่าอะไร หนึ่งกอก็จะมีแค่ ต้นสองต้นสามต้นครับ ก็คือจะมีแม่ลูกสาวแล้วก็หลาน ลักษณะก็คือต้นที่กำลังจะตัดเนี่ยจะเป็นแม่ครับต้นแม่ อันนี้ก็จะเป็นลูกสาวครับ ต้นที่ว่าเอาไว้ตัดปีหน้านะต้นนี้นะ เอาไว้ตัดปีหน้าครับ อันนี้ต้นข้างล่างเขาก็จะเลือกไว้ก็คือเป็นลูกสาว ก็คือมันจะทดแทนกัน แต่ว่ามันจะไม่มีมากไปกว่านี้ครับพูดง่ายๆคือว่าอย่างมากก็คือไม่เกิน 3-4 ต้น 3-4 ต้นนะครับ ก็คือไปมีแม่ลูกสาวแล้วก็ หลานออกมาอีกนิดนึง นี่ครับเครือกล้วยที่อิสราเอล ก็จะมี ทั้งใหญ่ทั้งเล็กครับ แต่ว่าป่านี้ก็คือใหญ่ ใหญ่เลย จะต้องเอา เชือกหรือว่าอันนี้มัดไว้นะครับ มัดค้ำไว้ข้างบน ใส่สายสลิง ถุงเราก็จะปิดเอาไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้กล้วยมันช้ำอันนั้นคือยังไม่ห่อยังไม่แต่งนะครับ แต่งกล้วยก็คือจะตัดปีลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งหนึ่งหรือว่าก็ตัดทิ้งนะครับ นี่ครับ มาให้พวกเราได้ชมบรรยากาศในสวนกล้วย อันนี้ผมก็จะเอาถุงปิดลงไว้นะ เพราะว่าห่อถุงไว้ครับ ห่อถุงไว้เวลาฝนตก โดนกล้วยมันจะช้ำนะครับ มันจะช้ำเป็นด่างๆเป็นดำๆนะครับ มันจะไม่ดี ต้องปิดถุงไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน พูดง่ายๆคือต้องห่อตลอดนั่นแหละครับ นี่บรรยากาศในป่ากล้วย ตัดกล้วยแล้วก็คือจะตัดต้นทิ้งเลยนะครับ ตัดต้นทิ้งเลยจะไม่ให้ปล่อยไว้นี่ครับ ตัดเสร็จเขาก็จะตัดต้นทิ้งเลย ตัดให้เป็นตอ ตอไว้เดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวตายเองนะครับ มาให้พวกเราได้ชมบรรยากาศในสวนกล้วยกันครับ สวนกล้วย อันนี้เขาตัดต้นทิ้งเลยนะ อันนี้เพิ่งตัดไปแสดงว่าเพิ่งตัดไปครับ โอ้ป่ากล้วยที่อิสราเอล ส่วนเรื่องการให้น้ำก็จะเป็นสายยางครับ ลักษณะคล้ายๆ เหมือนกับสวนอะโวคาโด เป็นให้น้ำนี่ครับ อันนี้ผมเราจะพามาดูที่เขาตัดแต่งนะ ตัดแต่งอันนี้คือยังไม่ใหญ่มาก เขาจะไว้นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10แล้วก็ตรงปีนี้เขาจะตัดเหลือไว้แค่นี้พอครับ ตรงขั้นปีนะจะตัดไว้เหลือไว้แค่นี้พอครับ ในการแต่งกล้วยที่ประเทศอิสราเอล ก็ใครมีต้นกล้วยที่บ้านก็ลองไปทำดูนะครับ ตัดแต่งแล้วก็เอาหวีไว้ ถ้าเป็นที่บ้านเราหรือว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะว่าได้หวีเยอะยิ่งดี แต่ที่นี่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือว่าเขาจะเอาไว้แค่ ถ้าได้ประมาณ10เนี่ยยิ่งดี เอาไว้แค่10หวียิ่งดีเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครือใหญ่ๆยาวๆหน่อยแบบนั้นก็ประมาณสัก12ครับ นี่ก็ตัดต้นทิ้งแล้วนะ ตัดต้นตัดใบทิ้งนะครับ เขาไม่ได้เอาใบไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะ คือเขาก็จะปล่อยให้มันแห้งอยู่ในสวนแบบนี้แหละ ก็มาถ่ายให้พวกเราได้ชมกันครับ สวนกล้วยที่อิสราเอล แต่ก่อนผมก็อยู่สวนกล้วยมาประมาณ5-6 เดือนนะครับ แบกกล้วยอยู่นี่แหละ นู่นครับยาวมากเลยใหญ่มากเลยครับสวนกล้วย ก็จะมีคำมาม่านะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆโรงเรือนคุมไว้ เพื่อป้องกันลมแล้วก็ฝนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลมมาแรงๆเนี่ยต้นกล้วยก็จะล้มได้ ต้นกล้วยก็จะล้มได้ อันนี้ก็สีน้ำเงินครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินตอนนี้คือจะใหญ่สุดครับ เขากำลังตัดสีน้ำเงินกันอยู่ โอ้ กล้วยใหญ่ๆเลยครับ กล้วยสีน้ำเงิน กล้วยที่ประเทศอิสราเอล ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายบรรยากาศต่างๆ ให้พวกเราได้ชมกันอีกเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ